สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับก็ มารีวิวกันอีกแล้วนะครับหรือว่ามาอัปเดตโคโลคาเซียนะครับที่เราปลูกแบบน้ำนะครับในอายุหลังจากที่เราทำการปลูกแบบน้ำนี้ไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับได้คิวของน้องเขียวหน้าดำแล้ว <laughs> นะครับน้องเขียวหน้าดำไม้ฟอร์มสวยๆนะครับแล้วก็การให้ลูกการจ่ายลูกดีๆนะครับเก่งๆนะครับนั่นก็คือต้นนี้เลยครับเพื่อนๆครับโคโลคาเซียโคไมเนอร์แน่นะครับโคไมเนอร์ครับโคไมเนอร์หน้าตาเขาก็จะออกลักษณะเหมือนคล้ายคล้ายๆกับ โคโลคาเซียแบ็กบิวตี้นะครับเพียงแต่ว่า ในเรื่องของความด่างหน้าใบนั้นจะมีความที่จะเข้มข้นนะครับกว่าโคโลคาเซียแบ็กบิวตี้นะครับแบ็กบิวตี้จะแบ่งเป็นก้อนๆใช่ไหมครับแต่โคไมเนอร์เนี่ยเขาจะออกมาเป็นดำเยอะแล้วก็ กลืนกลืนเขียวนิดนึงนะครับก็จะแบ่งเป็นท่อนๆๆเหมือนกันคล้ายๆมีลักษณะสวยงามเหมือนกันและที่สำคัญก็คือว่าฟอร์มไม้นะครับโคไมเนอร์เป็นฟอร์มไม้ทรงพุ่มสวยงามมากๆนะครับเอาละครับก็หลังจากที่เราปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับกับการปลูกโคไมเนอร์วิธีแบบการเลี้ยงแบบน้ำของ Mister M นะครับในสไตล์นี้ก็ยังไม่เห็นมีใครทำนะครับก็ เราเลือกทำวิธีนี้เพราะว่าการทำวิธีนี้เนี่ยสามารถไปต่อได้หลายหลายรูปแบบนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการนะครับพัฒนาหรือแยกลูกหรือการขยายพันธุ์ได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าการที่เราปลูกแบบนี้เนี่ยครับเราต้องการที่จะสามารถจะไปต่อด้วยวิธีการปลูกแบบไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกแบบแห้งนะครับถ้าเราจะปลูกแบบแห้งเราก็ยกนะครับดินออกจากตะกร้านะครับแล้วก็ไปใส่วัสดุปลูกนะครับเพื่อทำการปลูกแบบแห้งได้เลยนะครับสองนะครับการที่เราจะปลูกแบบน้ำนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราก็หาวัสดุปลูกที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็นำวัสดุปลูกที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ยกไปใส่วัสดุที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็ใช้ ดินนะครับเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นก็เลี้ยงด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้มีการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องไม่มีการชะงักนะครับและที่สำคัญคือ วิธีการแยกขยายพันธุ์นะครับโคโลคาเซียนะครับด้วยวิธีการปลูกแบบน้ำแบบนี้นะครับซึ่งเราใช้ดินแบบร่วนซุยนะครับหรือว่าดินเปิดนั่นเองนะครับไม่ใช้ดินเหนียวดินโคลนนะเพราะว่าทำให้วิธีการแยกลูกต้นนี้นะครับด้วยวิธีการปลูกแบบนี้นะครับค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ต้นไม้ค่อนข้างที่จะไม่ชะงักเพราะว่าน้องเขาอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถ เลียนแบบวิธีการเลี้ยงของเขาแบบนี้นะครับโดยที่จะสามารถแยกไปปลูกแบบแห้งได้เลยหรือแยกไปปลูกแบบน้ำต่อได้เลยแบบนี้นะครับก็คือการให้ความสำคัญในการขยายพันธุ์และก็การเลี้ยงแบบต่อเนื่องของต้นไม้ได้นะครับหลังจากที่เราเลี้ยงโคโลคาเซียโคไมเนอร์ต้นนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะปลูกนะครับ ด้วยวัสดุปลูกแบบนี้นะครับการเลี้ยงแบบน้ำแบบนี้ก็ใบก็จะเล็กๆประมาณแบบนี้เห็นไหมครับง่าตอนนี้ Mister M ตัดออกไปแล้วนะครับประมาณสามใบนะครับใบเล็กๆใบนี้น่าจะเป็นใบสุดท้ายนะครับที่ที่ เราปลูกนะครับในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกก็คือว่าการสังเกตนะครับการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ดูที่ขนาดของใบนะครับหลังจากที่เขามีการเจริญเติบโต ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะพัฒนานะครับความเจริญเติบโตของใบให้เราได้เห็นนะครับเห็นไหมครับใบนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะครับใบนี้ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับใบนี้ โตขึ้นอีกนะและใบนี้นะครับ โตขึ้นมากๆและที่สำคัญยังโตไม่เต็มที่เพราะว่าเห็นไหมครับช่วงนี้ในช่วงสองตอนกลางคืนเนี่ยน้องเขายังจะห่อหน้าใบอยู่นะครับแสดงว่าการที่ โคโลคาเซียนะครับห่อหน้าใบในเวลากลางคืนหมายถึง ใบนะครับที่ยังไม่มีการเจริญเติบโตแบบเต็มที่ยังสามารถเจริญเติบโตได้มากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะเหมือนใบแบบนี้นะครับก็คือจะกางใบทิ้งไว้เลยนะครับทั้งตอนกลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็เขาจะมีแบบลักษณะคือหน้างอนิดหน่อยตอนเวลากลางคืนคือเขาจะพับคอลงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตเต็มที่แล้วนะครับเขาก็จะชูแบบไหนชูแบบนั้นหลังจากที่เราปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับเราเห็นพัฒนาการของเขาในเรื่องของการเจริญเติบโตในทางใบแล้วนะครับ ที่สังเกตง่ายๆก็คือการเจริญเติบโตก็จะมีความต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆก็ยังมีความต่อเนื่องอ่าหลังจากใบนี้ใบล่าสุดนะครับออกมานะครับยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเขาก็จะให้หลอดมาแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆให้หลอดใหม่แทงขึ้นมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งหมายถึงการเจริญเติบโตที่ที่สมบูรณ์นะครับมีการ ให้นะครับใบนะครับเพื่อที่จะมาหาอาหารนะครับสังเคราะห์แสงนะครับได้แบบต่อเนื่องนะครับแล้วที่สำคัญนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือการจ่ายลูกหรือการให้ลูกให้ไหลนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหลังจากวันที่เราปลูกนะครับในหนึ่งวันนะครับวันแรกที่เราปลูก Mister M ชี้ให้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเขามีหน่อใช่ไหมครับเพื่อนๆเขามีหน่อเขามีไหลแทงออกมาแล้วนั่นก็คือต้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือต้นนี้เลยเห็นไหมนะครับตอนนี้ต้นนี้ให้มาแล้ว สี่ใบนะครับสี่ใบแล้วก็ตอนนี้ท้องแล้วนะครับตอนนี้ท้องแล้วสี่ใบในการท้องแล้วนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือครับ เขาให้นะครับทั้งไหลนะครับทั้งหน่อนะครับตามมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ไหลแทงมานี้ละหนึ่งไหลเห็นไหมครับเพื่อนๆหนึ่งไหลละนะครับ อันนี้ไหลที่สองนะครับนะหรือจะเรียกหน่อก็ได้ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกชิดแม่เหมือนต้นแรกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นไหลที่สามนะครับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นเขียวๆตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะครับไหลที่สามออกตรงนี้เลยนะครับอ่าครับก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือสามไหลนะครับกับอีกหนึ่งหน่อนะครับสามไหลกับอีกหนึ่งหน่อนะ และที่สำคัญสิ่งที่เราจะเห็นด้วยความชัดเจนในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับแล้วก็ความที่เราเลี้ยงแบบดูแลใส่ใจนะครับให้อาหารตลอดเวลาสูตรวิธีการให้อาหารให้ปุ๋ยนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตแบบต่อเนื่องและที่สำคัญนั่นก็คือการจ่ายลูกจ่ายไหลนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ นะเห็นไหลตรงนี้ไหมครับที่ Mister M ชี้นี่นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับไหลนี้แทงออกจากกาบใบเลยนะครับแทงออกจากกาบใบเพราะว่าใบตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ทิ้งเห็นไหมใบนี้ก็ยังไม่ไม่เหี่ยวไม่เก่าเลยนะเพื่อนๆนะครับไม่เหี่ยวไม่เก่าเลยนะแต่เพียงแต่ว่า ต้นเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับเขาแทงไหลออกมาเลยเห็นไหมครับเขาแทงไหลออกมาตรงนี้ทำให้เรารู้เลยว่าการที่นะครับต้นไม้เขามีความสมบูรณ์เนี่ยเขาจะให้ลูกให้ไหลโดยอัตโนมัตินะครับแม้ว่าการรักษาซึ่งใบของเขานะครับจะยังคง รักษาไว้แบบอย่างดีเขายังมีประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงนะครับแต่ เรื่องลูกเขาก็ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ เราจะทำยังไงนะครับถ้ามันแทงโผล่ออกมาอย่างเงี้ยนะครับไม่มีปัญหาเราก็ยังไม่ต้องตัดใบนี้ก็ได้หรือจะตัดเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าอย่างบางต้นเนี่ยที่ Mister M เจอก็คือโคโลคาเซียเลมอนลามเนี่ยครับเขาแทงออกจากกาบใบไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับเขาแทงออกจากกาบใบตรงนี้ไม่ได้นะเขาก็ขึ้นข้างในกาบใบมาเลยนะครับเขาขึ้นข้างในกาบใบมาเลยนะครับแต่การขึ้นข้างในกาบใบมาเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าปลายไหลเขาจะไม่ไม่ไม่ยอมที่จะทิ้งตัวลงไปเพื่อจะเดินนะครับในหน้าดินนะครับทำให้ปลายไหลของเขาเนี่ยเกิดเกิดอ่า เกิดยอดช้านะครับเกิดยอดช้านั่นก็คือว่าทำให้เกิดใบเกิดอะไรช้าเขาก็จะโตช้านิดนึงนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราสังเกตได้ว่านะครับต้นไม้ของเราเนี่ยเริ่มแทงหน่อแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เราไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องเสียดายเราสามารถที่จะตัดแล้วก็ฉีกนะครับกาบใบออกได้เลยนะสาธิตเลยไหมครับเพื่อนๆนี่สาธิตเลยก็ได้นะครับ ก็วิธีการตัดนะครับเราก็ ที่จริงใช้มีดก็ได้นะครับตอนนี้มันมันก้านมันเล็กอยู่เราก็ใช้มือได้ก็ใช้มือ ตัดเลย แบบนี้นะครับตัดแบบนี้เลยนะหลังจากนั้นก็ฉีกกาบใบนะครับแบ่งครึ่งนะ ฉีกกาบใบแบบครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเลาะลงมานะแล้วก็ฉีกออกแบบนี้ เนี่ยนะครับ นี่นะมันจะเป็นการฉีกง่ายกว่าแล้วก็ทำให้ต้นของเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนน้อยนะครับน้อยกว่าที่เราแบบดึงออกแบบนี้ตรงๆเพราะว่าเขามีแรงแรงต้านหรือแรงดึงเราสูงแต่ถ้าเราฉีกแบ่งครึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนแบ่ง พละกำลังของเขาออกเป็นสองส่วนเราก็สามารถดึงของเขาออกมาง่ายกว่านะครับหลังจากที่เราดึงมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นไหมเห็นเนี่ยน่านะครับหน่อเขาหรือไหลเขานะครับ ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับก็จะนะแทงออกมาแบบนี้นะครับโอกาสถ้าเขาเป็นไหลเขาก็จะได้ลงวิ่งหาอาหารด้านหน้าดินนะครับแต่ถ้านะครับเขาเป็นหน่อเขาก็จะขึ้นนะครับแทงเป็นเป็นลูกต้นใหม่เลยเหมือนแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหน่อนะครับเพราะว่าเหตุผลนะครับที่ทำให้ต้นโคโลคาเซียนะครับที่มีไหลนะครับแต่ช่วงแรกๆเขาแทงหน่อเพราะว่าเขาเพิ่งเจริญพันธุ์นะครับเขาเพิ่งโตนะครับช่วงแรกๆของของหน่อหรือของลูกของไหลเนี่ยครับเขาจะออกชิดต้นนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไม ต้นแรกๆของโคโลคาเซียของเรานะครับถ้ามันไม่เป็นกลุ่มที่เขาเป็นแทงหน่อนะเช่น ซันไลท์ ลาวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาไม่แทงชิดต้นแม่เนี่ยครับก็เขาจะเป็นแค่เพียงแต่ต้นแรกๆหรือไหลแรกๆนะครับที่เขาจะออกติดกับต้นแม่เขาแบบนี้นะครับฉะนั้นไม่ตกใจไม่เออฉะนั้นไม่ต้องตกใจหลังจากนี้แม่เขาก็จะออกออกไหลแบบนี้นะตามปกตินะครับตามปกติฉะนั้นแล้วก็ช่วงแรกๆแค่นั้นเองที่เราจะค่อนข้างจะแยกลูกยากนิดนึงนะครับในการแยกลูกอาจจะทำให้แม่เขาได้รับบาดเจ็บบ้างนะครับอันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งและเทคนิคหนึ่งหรือสิ่งที่ Mister M ได้จากการเรียนรู้จากการปลูกโคโลคาเซียก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับระบบรากก็เช่นเดียวกันตอนนี้บอกได้เลยว่าระบบรากก็ไม่แทงทะลุออกไปใต้ตะกร้านะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะแทงออกนะครับด้านหน้าตะกร้านะครับก็ทำให้ไม่มีผลนะครับต่อการที่เวลาเราหมุนตะกร้าหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมันก็ไม่กระทบกระเทือนต่อรากของเขานะครับหลังจากที่เราดูระบบรากวิธีการแทงรากของเขาแล้วนะครับมาดูวิธีการให้ปุ๋ยนะครับเหมือนเดิมเช่นเดียวกับที่ Mister M รีวิวหรืออัปเดตโคโลเซียนะครับในวิธีการปลูกแบบน้ำทุกครั้งที่ผ่านมานั่นก็คือ หนึ่ง การเลี้ยงด้วยปุ๋ยบัวนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับช่วงแรกๆหลังจากปลูกมาแล้วสามสัปดาห์นะครับ Mister M ก็ยังคงให้ปุ๋ยบัวนะครับสูตรหนักกลางนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสองสัปดาห์นะครับเราก็จะให้ปุ๋ยบัวแบบสูตรหนักท้ายเพื่อบำรุงลูกเขานะครับแล้วก็ ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับที่เสริมให้ก็จะมีออสโมโคสบ้างนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะให้ทุกๆสองสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของไตรโคเดอร์มานะครับหรือยารักษาพวกเชื้อราเนี่ยนะครับอันนี้ก็ดูตามอาการนะครับ ส่วนมากถ้าไม่มีอาการพวกนี้ Mister M จะใส่ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับในการฉีดพ่นเพื่อป้องกันเฉยๆถ้าเป็นไตรโคเดอร์มานะครับแต่ถ้านะครับเป็นในเรื่องของการป้องกันตัวหนอนป้องกันตัวแมลงนะครับ Mister M ก็จะใช้สตาร์เกิลจีนะครับในการโรยนะครับแต่ถ้ามีแมลงมาเกาะอะไรพวกนี้มีหนอนมีอะไรมาเกาะ Mister M ก็จะใช้สตาร์เกิลจีนั่นแหละครับผสมกับน้ำตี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 จนกว่าสตาร์เกิลจีจะละลายได้มากที่สุดนะครับจะว่าละลายหมดก็ไม่เคยทำให้สตาร์เกิลจีละลายหมดเลยนะครับ ก็ตีจนละลายให้มากที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็เอามาฉีดพ่นหรือลดลาดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการให้ปุ๋ยและการบำรุงรักษานะครับต้นโคโลคาเซียของเราด้วยวิธีการทำแบบน้ำและที่สำคัญอย่างที่บอกเพื่อนๆว่าอย่าลืมนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับในกระบะนี้บ่อยๆนะครับสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งก็ยิ่งดีนะครับหรือหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งก็ยิ่งดีนะครับอันนี้ Mister M เปลี่ยนละสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับเพื่อป้องกันกลิ่นเหม็นนะครับและเพื่อป้องกันยุงด้วยนะครับนี่คือวิธีและกระบวนการนะครับในการดูแลต้นโคโลคาเซียในวิธีการเลี้ยงแบบน้ำของเราและวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตโคโลคาเซียโคไมเนอร์เลี้ยงแบบน้ำอายุหนึ่งเดือนนะครับหลังจากนี้ไปเราคงจะได้มารีวิวหรือมาบอกวิธีในการขยายพันธุ์หรือการแยกลูกแยกไหลเขาในครั้งต่อไปนะครับเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยครับกับวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตโคโลคาเซียโคไมเนอร์การเลี้ยงแบบน้ำอายุหนึ่งเดือนครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ